พระพุทธเจ้าเรียนท่านทั้งหลาย ข้าพเจ้าคือสิทธัตถะโคตมะ หรือพระพุทธเจ้าที่ทุกคนเรียก ยินดีที่ได้ติดต่อกับทุกท่านผ่านช่องทางจักรวาลสากล วันนี้ฉันอยู่ที่นี่ในฐานะปรมาจารย์สวรรค์ Ascended Master เพื่อช่วยในการตื่นรู้หรือการตรัสรู้ของคุณ ในระหว่างกระบวนการเลื่อนมิติเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ คนที่อยู่นอกโลกหลายคนกำลังนั่งสมาธิทุกวัน เพื่อช่วยให้คุณเปลี่ยนไปสู่ความเป็นจริงใหม่ สู่มิติที่สูงขึ้น พวกคุณทุกคนกำลังจะทิ้งภาพลวงตาในโลกมายานี้ ซึ่งไม่เคยมีเจตนาให้เป็นจริง และเข้าสู่ขั้นตอนต่อไปของวิวัฒนาการทุกสิ่งที่เป็นตัวแทนหรือระบบของโลกเก่า จะถูกทิ้งไว้เบื้องหลัง พร้อมกับพลังงานเชิงลบของมิติที่สามที่คุมขังหรือแมทริกซ์ของเหล่าวิญญาณมืด ไม่สามารถทำสงครามกับแสงได้ ความสมดุลจะกลับคืนมาบนโลกของคุณ การปลดปล่อยนี้เกินกำหนดในโลกไกอา คุณอยู่ในสถานะความฝันมาหลายล้านปีแล้ว ถึงเวลาที่คุณจะได้รู้ว่าคุณเป็นใคร คุณไม่ได้มาที่นี่เพียงเพื่อให้คุณมีอายุมากขึ้น และท้ายที่สุดคุณคุณก็ทิ้งร่างกายทางกายภาพของคุณเอาไว้ พันธุกรรมของคุณถูกดัดแปลง เพื่อให้คุณมีอายุสั้นถึงแค่ร้อยปี นอกจากนี้คุณถูกเหล่าวิญญาณมืด บังคับให้กลับชาติมาเกิดหลายชั่วอายุคนแล้ว คุณไม่สามารถบรรลุภารกิจของคุณ เพื่อช่วยในการเปลี่ยนไปสู่โลกใหม่ เพราะวิญญาณหลายพันล้านคนได้รับการกักขังให้อยู่ในสต็อกในส่วนนี้ของกาแล็กซี่ทางช้างเผือก ความเป็นจริงนี้กำลังจะสลายไปเพื่อหยุดความเจ็บปวดและความทุกข์ทรมานของมนุษยชาติ สิ่งเลวร้ายที่เกิดขึ้นกับคุณจะถูกลืม โปรดอยู่กับปัจจุบันเสมอ และอย่ายึดติดกับอดีตและอนาคต ยุคทองมาถึงสำหรับผู้ที่ไว้วางใจ กระบวนการอันศักดิ์สิทธิ์และมีส่วนร่วมในการทำสมาธิทุกวันอย่างขยันขันแข็ง คุณต้องรับผิดชอบต่อชะตากรรมของตัวเอง และอย่าคาดหวังว่าจะได้รับการช่วยเหลือ เพราะทันทีที่คุณตระหนักรู้ว่าคุณเป็นมากกว่า แค่ร่างกาย คุณคือจิตวิญญาณแห่งสวรรค์ ผู้เดินทางผ่านกาแล็กซี่ ระบบดวงดาวและจักรวาล โลกต่างๆและความชราได้รับการออกแบบโดยฝ่ายมืด ที่ครอบครองโลกมันเป็นเพียงภาพลวงตาที่ทำให้คุณตกเป็นทาสในโลกของโฮโลแกรม โปรแกรมแมทริกซ์ สิ่งที่คุณเห็นตอนนี้มันจะหายไป คุณไม่สามารถสร้างยุคทองบนขี้เถ้าในสามมิติได้ ท่านที่รักให้คุณฝึกสมาธิ และให้คุณนึกภาพถึงโลกใหม่ ยุคทองบนแผ่นดินโลกแม่พระธรณี